เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมหรือซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสไตล์บ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีวิวทุ่งนาสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทเลยพื้นที่เยอะ กว้างขวางมากมีที่ไว้ปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมทำสนามหญ้าได้สบายทำบ่อน้ำไว้ให้พร้อมนะครับ บ่อน้ำพุน้ำตกปลูกบัวเลี้ยงปลาได้สบายตัวบ้านก็สวยงามพร้อมอยู่เงียบสงบเรียบง่ายครับเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจด้านหน้าก็ติดถนนคอนกรีตเดินทางสะดวก มีเพื่อนบ้านนะครับแต่ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับบนพื้นที่ถึงสองร้อยตารางวา ตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวพร้อมกับโรงจอดรถ บรรยากาศดีร่มรื่นครับน่าอยู่อาศัย ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับบ้านสวยบรรยากาศดีให้เลือกซื้อกันทุกวัน ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้านะครับไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญแปลงนี้อยู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตัวบ้านแถมแอร์สองตัวเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่องปั๊มน้ำหนึ่งตัวแทงน้ำหนึ่งแท้งครับพันลิตร เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังนะครับพร้อมอยู่พร้อมใช้ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเนื้อที่สองร้อยตารางวา กับบ้านสวยๆจัดสวนให้เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ